ฮอดแล้วครับระบบน้ำเพิ่น ระบบน้ำระบบปุ๋ย สวนมะม่วงนะครับ นี่ครับเป็นหัวน้ำใหญ่ส่งมาจากใต้ดินครับพี่น้องแล้วเพิ่นค่อยจะจะแยกมานี่อีกเทื่อนึงครับพี่น้องแยกมาสายน้อยนี่นะครับ แยกมานี่ปั๊บตัวนี้ จะเป็นสายน้ำใส่แรงดันครับพี่น้องตัวนี้ ใส่แรงดันน้ำนะครับไปดัน นี่ครับเป็นหัวต่อไปครับพี่น้อง ไปดันให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวน้ำแยกเป็นปลาเป็นปลาครับพี่น้องนี่นะครับ ไปนี่ก็ไปแยกปลาไผ่ซะปลามันสามารถเปิดได้ครับอยู่นี่สี่ปลานะครับ มื้อนี้พาเที่ยวครับพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆขี่รถเที่ยวนะครับ ชมสวนเกษตรประเทศอิสราเอลคือเก่าครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นป่าลิ้นจี่ครับลิ้นจี่ที่ที่ว่าลิ้นจี่เอามาปลูกใหม่แต่ว่าเป็นต้นใหญ่ครับพี่น้อง ต้นใหญ่แล้วที่เอามาปลูกใหม่ใหญ่ออกจากนี่ครับพี่น้อง ใหญ่ออกจากป่านี่ครับ ป่าใหญ่ครับถอนออกจากป่าใหญ่ เอามาปลูกใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปน้ำกันกับบ่าวน้อยครับหนทางจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้องฝนตก เมื่อกี้มือฝนตกนะครับ <laughs> ยังบ่หลายมือนะครับจะเป็นห้อยจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับบ่าวน้อยพาไปครับพี่น้อง ไปเที่ยวกันครับมื้อนี้ขี่รถเที่ยว ชมสวนเกษตรครับ อันนี้เป็นป่าลิ้นจี่นะครับพี่น้อง ป่าลิ้นจี่หน่อยครับ ภาพก็จะสั้นๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง กระจกกับมัวครับหนาวครับพี่น้องตอนนี้อากาศหนาวครับ นี่เป็นลิ้นจี่ใหญ่นะครับพี่น้อง ลิ้นจี่ใหญ่ ครับ ตัวนี้ก็ตัดแต่งไว้ครับพี่น้องปกติมันก็จะสูงกว่านี้นะครับต้นลิ้นจี่นะครับ มันจะตัดแต่งนะครับหลังจากเก็บผลผลิตแล้วแล้วจะตัดแต่งครับพี่น้องครับ ภาพก็จะสั้นๆจังหน่อยนะครับพี่น้อง ขับรถนะครับช่วงนี้ บ่าวน้อยขับรถเดี๋ยวจะพาไป ขี่เที่ยวไปน้ำกันครับพี่น้อง บ่าวน้อยจะไปเอาอุปกรณ์นะครับมาเฮ็ดงานอุปกรณ์ขาดพอดีนะครับ นะครับ อุปกรณ์ขาดพอดีจะไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ มื้อนี้มาหุ้มต้นนะครับหุ้มต้นอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดหน่อยนะครับกัน กันแบบว่าเวลาฉีดยาหรือว่า พวกเม่นพวกหมาจอกพวกอหย่างนี้นะครับหมูป่ามาเฮ็ดกันเงาเพิ่นไว้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงเกษตรครับพี่น้องของเพิ่นคือกันผมว่าน่าจะปลูกแตงโมครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เพิ่นเตรียมแบบว่าเอาปุ๋ยหมักนะครับพี่น้องปุ๋ยหมักมาปั่นแล้วก็ตีเป็นร่องไว้แล้วครับพี่น้องเนี่ย ปุ๋ยหมักมาปั่นแล้วก็ตีเป็นร่องไว้แล้วนะครับ เตรียมดินไว้เรียบร้อย น่าจะปลูกแตงโมครับพี่น้องอีกบ่โดนนะครับ นี่ครับกาสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางพาเที่ยวครับพี่น้อง พาเที่ยวชม เกษตรประเทศอิสราเอลครับพี่น้องตัวนี้น่าจะเป็นแปลงแตงโมครับ แต่ก็รอลุ้นน้ำกันครับพี่น้องบ่รู้คือกันแต่ว่าปีที่แล้วเพิ่นปลูกหอมหัวใหญ่ครับ นะครับ ขึ้นไปครับพี่น้องข้างบนครับ บ่หน่อยจะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง นะครับข้างบนเบิ่งน้ำกัน บรรยากาศตอนเช้าๆทั้งนี้เป็นป่ามะม่วงนะครับ มะม่วงพันโอเมลที่ว่าติดกับ ติดกับปลาลิ้นจี่ครับพี่น้อง ติดติดกันกับปลาลิ้นจี่ครับผมม่วงพันโอเมลครับพี่น้อง มะม่วงนะครับ ภาพสั้นๆจังหน่อยแล้วครับพี่น้องขับรถ เดินทางนะครับบ่าวน้อยขับรถเดินทางไป อันนี้เป็นเลมอนครับพี่น้อง โอ้หุ่นถนนพี่น้องฝนตกน้ำอันนี้เป็นเลมอนนะครับเก็บแล้วแล้วตัด เพิ่นเก็บแล้วแล้วเพิ่นตัดแต่งเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับจะตัดแต่งไว้ความสูงซ้ำนี่ครับพี่น้องตัดไว้ให้ความสูงซ้ำนี่นะครับ นี่ครับ ความสูงเพิ่นจะอยู่ซ้ำนี่ เดี๋ยวบ่าวน้อยว่างๆจะมาเก็บครับพี่น้องมาเก็บไปไว้กินฝากพี่ฝากน้องเขาคือเอาน่ะ นี่ครับมันยังเหลือหลายนะครับถึงเพิ่นจะเก็บเอาแต่ก็ว่าก็เหลือหลายคือเก่านะครับสำหรับเลมอนนะครับ เลมอนหอมๆแซ่บๆครับพี่น้องนะครับมันตัดแต่งนะครับ ส่วนเลมอน ตัวนี้เป็นคาวบาเล่ครับพี่น้อง ปีที่แล้วปลูกหอมครับพี่น้องอยู่นี่ ปีที่แล้วปลูกหอมแต่ว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวบาเล่ครับพี่น้อง ยอดข้าวบาเล่เพิ่นจะบ่บ่ปลูกพืชซ้ำกันนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับนี่ครับ ข้าวบาเล่กำลังเกิดครับพี่น้องเพิ่นก็จะหยอดไว้พอดีเพิ่นจะเบิ่งฝนฟ้าอากาศนะครับพี่น้องหยอดไว้ฝนมาสองเที่ยเกิดขึ้นหมดอย่างงามครับพี่น้องนี่ครับ ข้าวบาเล่นี่บ่ต้องการน้ำหลายนะครับพี่น้อง บ่ต้องการน้ำหลายขอแค่ว่า ขอแค่ว่าให้มีความชื้นนะครับพี่น้องแล้วก็มักหนาวพร้อมนะครับตรงนี้หนาหนาวนะครับพี่น้องตอนนี้อยู่ประมาณเก้าองศาครับพี่น้อง เก้าองศาสิบองศานะครับตอนนี้ ตอนเช้าๆที่ว่าเขามามาเช้านี่เจ็ดองศาครับพี่น้องเมื่อเช้านี่นะครับ บรรยากาศนะครับพาเที่ยวสวนเกษตรวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้องบางหมองกาจะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับบางหมองเพิ่นก็เป็นคำพม่าเป็นหยังก็ดีไปครับพี่น้อง แล้วแต่หมอง นะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับบ้านเพิ่นจะปลูกกันเกษตรนี่เป็นหอมนะครับพี่น้องแต่ก่อนบ่าวน้อยพามาชมอยู่ครับ หอมนะครับนี่ครับ หอมหัวใหญ่นะครับพี่น้องคุณครับสุดลูกหูลูกตาครับพี่น้อง งามๆครับหอมหัวใหญ่ นะครับ นี่ครับกำลังออกหัวหอมหัวใหญ่กำลังขึ้นหัวนะครับ แปลงหอมหัวใหญ่ครับพี่น้อง เบิ้งถนนบันครับ <laughs> หน้าฝนครับพี่น้องทำใจจังหน่อย ครับหน้าฝน <laughs> ถนนนะครับพี่น้องหน้าฝน บรรยากาศพื้นที่เกษตรโล่งๆครับพี่น้อง <laughs> ครับ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ตรงนี้เป็นแปลงเลมอนครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นโละถิ่มคือว่าตัดถิ่มครับตรงนี้เลมอนนะครับ ตัดถิ่มโละถิ่มแล้วเพิ่นก็จะมาปลูกเขาครับพี่น้อง ปลูกเขาไปปีปีแรกครับปีสองมาก็ปลูกหอมนะครับนี่ครับ ปลูกหอมปีต่อไปบ่ฮู้ว่าจะปลูกหยังเพิ่นจะปลูกพืชหมุนเวียนครับพี่น้องจะบ่ปลูกซ้ำกันนะครับ แต่ว่าอีกประมาณสองปีหรือสามปีครับพี่น้องเพิ่นจะคือว่าเพิ่นพักดินปลูกอย่างอื่นก่อนแล้ววันนี้ก็จะมาปลูกเป็นบักม่วงครับพี่น้องปลูกเป็นมะม่วงนะครับ ครับคือจังตรงนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยครับเบิ่ง เห็นเขียวๆอยู่นี่เป็นผักกาดนะครับพี่น้องนี่เขียวๆนี่คล้ายๆผักกาดหินบ้านเราครับ บ่าวน้อยเก็บไปคั่นส้มนะครับกินได้นะครับนี่ครับ แรงงานไทยเฮาคือกันนะครับผู้ใดบ่ฮู้จัก นะครับเอาไปคั่นส้มกินได้ครับพี่น้องนี่ครับผักกาดคล้ายๆผักกาดบ้านเฮานะครับเพิ่นจะเกิดเองครับหน้าฝนหน้าหนาวเกิดเองครับตามธรรมชาติเลย นี่ครับ งามๆมานี่ก็จะเป็นป่าบักม่วงครับพี่น้อง ป่ามะม่วงนะครับ มะม่วงพันธุ์เชอรี่ครับพี่น้องมะม่วงพันธุ์เชอรี่ ตัวนี้ก็ปลูกได้สามปีครับพี่น้องปีที่สามแล้วนะครับมะม่วงพันธุ์เชอรี่นะครับนะครับ แต่ก่อนนี่เป็นป่าบักส้มโอครับพี่น้องนี่ในป่าส้มโอแล้วเพิ่นก็โละออก โละออกแล้วก็มาปลูกเขาปลูกนั่นปลูกนี่ไปพอได้ครบสามปีแล้วเพิ่นก็ปลูกเป็นมะม่วงครับพี่น้องสามปีสี่ปีนะครับปรับปรุงดินแล้วก็ปลูกเป็นต้นมะม่วงนะครับได้สามปีแล้วครับนี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับหนาวๆครับพี่น้องครับ สวนมะม่วงนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อย พาลงไปชมหนึ่งจักหน่อยครับพี่น้องนะครับภาพจะไล่จักหน่อยนะครับ มะม่วงนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องพื้นที่โล่งๆครับ ชมบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้อง นะครับ สวนบักม่วงนะครับ ขึ้นไปทั้งพุ่นก็เป็นบักม่วงเฮือนครับพี่น้องติดเขานะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาเข้าไปเบิ่งระบบน้ำเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องมัน นะครับ สวนมะม่วงนะครับ มะม่วงเชอรี่นะครับ ครับสั่นจักหน่อยครับพี่น้องบ่าวน้อยขับรถ ตรงนี้เพิ่นจะจงถนนไว้กว้างเลยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวบ่าวน้อยไปฮอดหัวน้ำจะบอกสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ว่าเพิ่นปลูกระยะห่างระยะหยัง ส่ำใดนะครับที่การปลูกของต้นเพิ่นก็แล้วแต่เป็นบางพันธุ์นะครับพี่น้อง บางพันธุ์เพิ่นก็ปลูก ห่างกว่านี้นะครับสำหรับม่วง นะครับเพิ่นก็ คือว่า คล้ายๆกับว่าดอกเตอรเพิ่น นะครับ วิจัยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องว่า แต่ละพันธุ์นี่เพิ่นจะออกหน่วยออกงาเพิ่นจะส่ำใดนะครับ สามารถปลูกที่ได้ส่ำใดห่างได้ส่ำใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะเว้าสู่ฟังครับพี่น้อง ระบบน้ำนะครับ ตรงนี้บ่ได้เป็นทางใหญ่นะครับบ่าวน้อย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่งฮอดข้างบนเลยครับพี่น้อง พาไปเบิ่งฮอดข้างบนตัวนี้ก็เป็นหัวน้ำเหมือนกันครับพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นระบบน้ำใหญ่เพิ่นครับ บ่ได้เป็นจุดที่ว่าเพิ่นจะไปให้น้ำนะครับ อากาศเย็นครับพี่น้องตอนนี้ อากาศหนาวที่ประเทศอิสราเอลนะครับโอ้ภาพสั้นนะครับพี่น้องภาพสั้นอยู่ จะไล่ตาจังหน่อยครับพี่น้องเอาหน่อยครับรถ เดี๋ยวไปชมระบบน้ำของเพิ่นทำกันครับพี่น้องจังหวัดนะครับ ระบบน้ำนะครับข้างบน ครับระบบน้ำนะครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับระบบน้ำเพิ่น ระบบน้ำระบบปุ๋ย สวนมะม่วงนะครับ นี่ครับเป็นหัวน้ำใหญ่ส่งมาจากใต้ดินครับพี่น้องแล้วเพิ่นค่อยจะจะแยกมานี่อีกเทื่อนึงครับพี่น้องแยกมาสายน้อยนี่นะครับ แยกมานี่ปั๊บตัวนี้ จะเป็นสายน้ำใส่แรงดันครับพี่น้องตัวนี้ ใส่แรงดันน้ำนะครับ ไปดัน นะครับเป็นหัวต่อไปครับพี่น้อง ไปดันให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวน้ำแยกเป็นปลาเป็นปลาครับพี่น้องนี่นะครับ ไปนี่ก็ไปแยกปลาไผ่ปลามันสามารถเปิดได้ครับอยู่นี่สี่ปลานะครับเพิ่นต้องการเปิดปลาใดเพิ่นก็จะแยกแยกแยกออกครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่สี่นะครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นจะแยกออกนะครับ มีสองอย่างครับพี่น้องปุ๋ยอยู่นี่นะครับที่เพิ่นให้นะครับต้นมะม่วงครับพี่น้อง จะจะบ่ได้ให้ปุ๋ยบ่ได้ให้ปุ๋ยแบบไป บ้านเฮานะครับ จะเป็นปุ๋ยน้ำ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นถัง ถังเอเพิ่นเอิ้นกลุ่มซ่าครับพี่น้องเอามาเพื่อล้างสายยางนะครับ ผสม ผสมเข้าไปในน้ำนะครับปล่อยไปน้ำน้ำครับพี่น้องปล่อยแบบ ให้ไปทำความสะอาดสายยางตาน้ำหยดนะครับ เพื่อจะบ่ให้ตาน้ำหยดเขาตันครับพี่น้อง เวลาให้น้ำ ตัวนี้จะเป็นถังปุ๋ยไอ้ที่ว่าเป็นปุ๋ยน้ำครับพี่น้องแต่บ่าวน้อยก็บ่ฮู้สูตรดอก เพิ่นจะมีรถนะครับ มีรถมาส่งอยู่สวนเลยครับพี่น้องปุ๋ยน้ำสูตรของเพิ่นนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำคล้ายๆปุ๋ยเกลือบ้านเฮาจังซี่ครับพี่น้องเป็นน้ำมาแล้ว ตัวนี้ห้าห้าพันลิตรครับพี่น้องถังนี้ห้าพันลิตรนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำจะมีรถมาส่งเลยบ่าวน้อยถามสูตรเพิ่นอยู่ครับตอนเห็นเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่ามีตำหน้าที่มาส่งอย่างเดียวนะครับคนขับรถ นะครับ เพิ่นสั่งให้มาส่งก็มาส่งจะครับเป็นรถพ่วงเอามาเทลงปล่อยลงในถังเลยครับพี่น้องบางเทื่อก็จะเป็นน้ำแบบว่าน้ำหมักขี้งัวนะครับพี่น้องเพิ่นจะเอากากออก นะครับพวกมูลสัตว์พวกหยังเนี่ยเพิ่นจะเอาแต่ตัวน้ำมันนะครับมาลงนี่ครับพี่น้อง แล้วแต่ด็อกเตอร์เพิ่นจะสั่งมานะครับระบบปุ๋ยระบบน้ำแต่ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนครับพี่น้องถังฮอร์โมน ฮอร์โมนที่ว่าเป็นแดงๆนะครับพี่น้องบำรุงดิน บำรุงดินให้ดินร่วนแล้วก็ มันจะเป็นสูตรของมันอยู่ครับพี่น้องฮอร์โมนเพิ่นมาแต่ละช่วงนี่ช่วงบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงใบบำรุงหมากนะครับพี่น้องคือฮอร์โมนนี่จะใส่ตลอดปีครับพี่น้อง ใส่ตลอดปีนะครับ แต่ว่าจะเป็นช่วงของเพิ่นครับพี่น้องนี่ครับระบบน้ำระบบปุ๋ยของเพิ่นในสวนบักม่วงบ้านนี้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ระบบน้ำระบบปุ๋ยจะบ่ใส่โคนครับพี่น้องจะบ่ใส่โคน บ่ใส่โคนต้นบ่ใส่แบบเป็น ปุ๋ยเคมีแบบบ้านเฮานะครับบ่ได้หว่านน้ำข้นบ่ได้เอาขี้งัวบ่ได้เอาหยังมาใส่นี่จะเป็นปุ๋ยน้ำ ให้มาทางสายน้ำหยดเลยครับพี่น้องนี่ครับ สายน้ำหยดตอนนี้ยังต้นน้อยอยู่ครับพี่น้อง ต้นน้อยอยู่นี่จะเอาแค่สายเดียวครับพี่น้องสายน้ำสายเดียวนะครับต้นน้อย บานี้เพิ่นเตรียมไว้ครับพี่น้องเป็นสไปเดอร์สองนะครับนี่ ท่อน้ำฝังมาจากใต้ดินครับพี่น้องโผล่มานี่ แยกมาเป็นสไปเดอร์สองเพื่อไว้ รออีกเพิ่นจะเก็บผลผลิตต้นใหญ่ เพิ่นก็จะต่อสายนี้ไปอีกครับพี่น้องให้เป็นสองสายนะครับบานี้ ให้เป็นสองสายตอนนี้ให้สายเดียวอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นร่องกลางที่ว่าเวลาเก็บผลผลิตเอารถแล่นอ้อมออกมานี่ครับพี่น้องตัวนี้ป้านี่เพิ่นจะจงไว้กว้างจังหน่อยครับพี่น้องป้านี่ ประมาณสิบ สองเมตรได้ครับพี่น้องความกว้างแต่ว่าต้นมันใหญ่มาแล้ว สองข้างมันจะเหลืออยู่ประมาณสิบเมตรหรือบ่น้อยว่าสิบเมตรหรือว่าเก้าเมตรนะครับความกว้างเพิ่น ระยะห่างของต้นครับพี่น้องป้านี่ครับระยะห่างของต้นนะครับ เพิ่นจะปลูกห่างกันอยู่สามเมตรครับพี่น้อง ป้านี่ครับพี่น้อง ปลูกห่างกันอยู่สามเมตรครับเชอรี่พันธุ์เชอรี่นะครับปลูกห่างกันอยู่สามเมตรระยะห่างของต้นครับพี่น้อง ระยะห่างของแถว หกเมตรครับพี่น้องคือมาตรฐานช่วงนี้เพิ่นจะใส่หกเมตรเบิดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นบางพันธุ์เพิ่นอาจจะขยับเป็นสี่เมตรนะครับพี่น้องต้นมะม่วง แต่พันธุ์เชอรี่นี่ สามเมตรครับพี่น้องก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับระบบปุ๋ยระบบน้ำนะครับชมกันเกษตรของประเทศอิสราเอลนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องครับ